สวัสดีค่ะ จะมาทำการบันทึกรายการค้าของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมค่ะ อันนี้จะเป็นโจทย์นะคะ จากนั้นให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปที่โปรแกรม smartbiz ค่ะ ในที่นี้เราได้เข้าค้างไว้อยู่แล้วนะคะ เมื่อขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ ให้คลิกไปที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ คลิก Workflow ค่ะ คลิกใบเสร็จสินค้าค่ะ จากนั้นจะขึ้นมาเป็นหน้าใบเสร็จรับเงินวงเล็บซื้อนะคะ สาขา ศูนย์ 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 สำนักงานใหญ่ เล่มเอกสาร ศูนย์ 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 หนึ่ง ใบเสร็จจากเจ้าหนี้ คลิกโอเคค่ะ จากนั้นขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ ให้กด เอฟ สาม หรือคลิกเพิ่มค่ะ เมื่อขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ เลขที่ระบบจะรันให้เองอัตโนมัติ เลขที่อ้างอิง หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ค่ะ วันที่เอกสาร ยี่สิบห้า ศูนย์หนึ่งห้าแปด ค่ะ ผู้ขายรหัสใส่จุดกด Enter ค่ะ ให้เลือกไปที่บริษัท ฟรีสแลนด์คัมพิน่าจำกัดค่ะ คลิกเลือกค่ะ ชื่อในรายงานภาษีจะใช้ชื่อภาษาไทย คลิก Yes ค่ะ จากนั้นให้มาที่ท้ายค่ะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก บี ไอ นะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ เล่มใส่จุดกด Enter ค่ะ ให้เลือกไปที่ซื้อเชื่อนะคะ คลิกเลือกค่ะ เลขที่ใส่จุดกด Enter ค่ะ ให้เลือกไปที่รายการแรกนะคะ ศูนย์ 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 หนึ่ง คลิกนะคะ แล้วก็คลิกเลือกค่ะ ข้อมูลก็จะรันให้เองอัตโนมัตินะคะ เลขที่อ้างอิง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ครบกำหนด ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง ปี ห้าเจ็ด จำนวนเงิน สี่หมื่นสามพันสองร้อย ค้างชำระ สี่หมื่นสามพันสองร้อย ยอดชำระ สี่หมื่นสามพันสองร้อย ค่ะ รายการถัดไปนะคะ ท้ายใส่จุดกด Enter ค่ะ ให้เลือกไปที่ บี ไอ ค่ะ คลิกเลือกค่ะ เล่มนะคะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ ให้เลือกไปที่ซื้อเชื่อค่ะ คลิกเลือกค่ะ เลขที่ใส่จุดกด Enter ค่ะ ให้เลือกไปที่เลขที่ ศูนย์ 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 คลิกเลือกค่ะ แล้วก็คลิกเลือกค่ะ ข้อมูลระบบก็จะรันให้อัตโนมัตินะคะ เลขที่อ้างอิง แปดสามสี่หนึ่ง วันครบกำหนด สิบเก้า ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด จำนวนเงิน สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ ค้างชำระ ค้างชำระ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ ยอดชำระ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ ยอดสุทธินะคะ ก็จะเป็น เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ไปที่รายการจ่ายค่ะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ ประเภทเอกสารธนาคาร ซี ดับเบิลยู ค่ะ ถอนโดยเช็ควงเล็บเช็คจ่าย นี่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเลขที่เช็ค slash เอกสาร slash บัตรเครดิต สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า ค่ะ วันที่ทำเช็ค slash เอกสาร slash บัตรเครดิตนะคะ จะเป็น ยี่สิบห้า ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ วันที่รับจ่ายเช็คนะคะ slash เอกสาร slash บัตรเครดิต ยี่สิบห้า ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ วันที่เช็ค slash เอกสาร slash บัตรเครดิต ยี่สิบห้า ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ ผู้รับผู้จ่ายนะคะ จะเป็นบริษัทอิสแลงคามิน่าจำกัดค่ะ จากนั้นนะคะ ให้มาที่สมุดบัญชีเงินฝากค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ขีด หนึ่ง ขีด หนึ่ง สี่ สอง หก ศูนย์ slash เอ้ย ขออภัยค่ะ ขีดค่ะ เจ็ด ค่ะ จะเป็นชื่อสมุดบัญชี Jittida Naksawat slash กระแสรายวันนะคะ รหัสธนาคารของเช็ค K-Bank ค่ะ กสิกรไทย สาขาธนาคารรามคำแหงค่ะ มูลค่า เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ ยอดคงเหลือนะคะ ก็เป็น เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ ชำระสำหรับเอกสารนี้ เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ เมื่อคีย์ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด เอฟ สิบ หรือคลิก Save ค่ะ เมื่อขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ ให้กด เอฟ สิบ หรือคลิกบันทึกค่ะ ระบบจะลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ เจ้าหนี้การค้าเดบิต เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ เช็คจ่ายรอนำเงินเข้าบัญชีเครดิต เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ ยอดรวมด้านเดบิตและเครดิตจะเท่ากันนะคะ คือ เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะว่าถูกต้อง กด เอฟ สิบ หรือคลิกบันทึกค่ะ ต้องการที่จะพิมพ์ไหมนะคะ ให้กด no ค่ะ จากนั้นให้กด Escape หรือคลิกออกค่ะ คลิก yes ค่ะ กด Escape หรือคลิกออกค่ะ คลิก Cancel ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ